สวัสดีครับมาพบกับช่อง macronoz Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม linerangers นะครับมาครับผมซีรีส์ PVP มาราธอนประจำสัปดาห์นี้ก็เริ่มกันเลยดีกว่านะผมไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเหลืออยู่ประมาณ 30 นาทีสุดท้ายนะครับผมตามที่เห็นเลยนะครับสำหรับเวลาโอเคมีคนมาตีแพ้ผมด้วยนะผมไหนดูสักหน่อยหนึ่งนะครับ โอเคทีมตัวบินโอ้โหเกียร์อย่างสุดนะครับผมแต่ว่าชนะมาได้โอ้โหน่าสนใจขอดูนิดนึงนะครับผมโอ้อยากรู้อยากเห็นมากเพราะว่าเพิ่งมาตีสดๆร้อนๆเลยทีเดียวไหนดูซิอาซากุระโยนะครับผมแล้วก็เต๋าเรน แล้วก็ใช้ตัวของบาวร็อกใส่ดาบน้ำนะครับผม ถ้าใส่ดาบน้ำที่บาวร็อกนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าผมชนะเข้ามาได้อย่างไงนะครับผม น่าสนใจมากครับดูท่าทางเขาเป็นต่อผมเยอะมากเลยนะครับผมเพราะว่าบาวร็อกนี่อัดเข้ารัวๆเลยทีเดียว แล้วผมแพ้ได้ยังไงครับเนี่ยไหนดูซิ ฝั่งผมก็กองหลังรวมกันเป็นกองทัพโอเค กองหน้าอัญเชิญ summon ลงศพมาขวางรับ damage cri นะครับผมแล้วก็อัญเชิญเรื่อยๆด้วยอัญเชิญหมดแล้วนะครับผมแล้วก็ buff กันรัวๆครับสำหรับอาดัมแล้วก็ตัวของฟาโรห์นะครับผมโอ้ใช้ได้ใช้ได้แล้วก็เสริม damage cri จากกองหลังไปเยอะมากผมกองหลังผมค่อนข้างที่จะกองกันเยอะนะครับส่วนของเขานี่กระจายกระจายกันครับเพราะว่าตอนช่วงแรกเมื่อกี้นี้ดันของผมออกมาได้ผมดันฝั่งผมกลับมาได้ครับแต่ว่าฝั่งผมนี่รวบรวมกองหลังไว้ไกลมากนั่นเองครับผมสามารถที่จะรวมกองทัพแล้วก็โต้คืนได้นี่ครับก็เลยทำให้น่าจะเป็นฝ่ายชนะนั่นเองนะครับผม โอเคไหนดูซิ โอเคครับผมตามที่คิดนั่นเองครับแล้วเขาไม่ใช้ item กันเลยเหรอกะจะไม่ใช้เลยว่างั้นเถอะ ไหนดูซิกรอหน่อยนะครับผมปั๊บใช้ไหมไม่ใช้เลยเหรออ๋อโอเคใช้นะครับผมพัดไปแล้วแช่ meteor ตามสูตรนะครับผมผมกดอมตะรอดตัวมาได้ ยังไงหมดนะครับผมโอเคครับเขาหมดมุกครับเพราะว่ากดอมตะไปก็แพ้อยู่ดีนะผมเรียบร้อยกองทัพผมค่อนข้างที่จะเยอะกว่าแล้วก็ชนะไปโอเคหมดข้อสงสัยครับผมมาลุยกันเองบ้างดีกว่าครับผมมาครับทีมที่หนึ่งครับผมโอ้โหมีบาวอนุบิสด้วยมาลุยกันครับ ปั๊บลุยไปเลยขึ้นมาสหนึ่งให้ได้ก็โอเคแล้วนะครับผมสัปดาห์นี้มา ปั๊บ buff วิ่งไวออกมานะครับผมถือว่าเป็นการทดสอบบาวอนุบิสไปในตัวในทีมบุกด้วยนะครับเพราะว่าจากที่เมื่อวานคลิปลงไปผมในคลิปทดสอบผมบอกได้เลยว่าทีมบุกยังคงใช้ได้โอเคระดับหนึ่งนะผมดีกว่าทีมป้องกันเยอะครับทีมป้องกันนี่รู้สึกว่าจะยืนกันไม่ค่อยอยู่นะผมส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอดัมสร้างผลงานซะมากกว่านู่นสำหรับทีมตั้งรับ คอโบตัวเหนือก็ไม่ค่อยติดครับเพราะว่าตายบ่อยนั่นเองผมเป็นแร่ให้ฝั่งตรงข้ามซะมากกว่าซะด้วยซ้ำนะครับผมโอเคมาโอ้ทีมนี้นี่ตัวของอนุบิสยืนนานดีนะครับเนี่ยใส่เกียร์อะไรครับรู้สึกว่าถึกมากเหลือเกินนะครับผม โอเคยืนกันเป็นกองทัพเลยอนุบิสผมนะครับผม โอเคคลิรัวๆไปครับอนุบิสเหรอยืนอยู่ที่ไหนล่ะตายหมดนะครับผมฝั่งตรงข้าม เจอทางขี้ไปก็ไม่ไหวอยู่ดีนะครับผมเอ็ดเวิร์ดแสงตัวเจาะสายพลังอยู่แล้วยืนไม่อยู่แน่นอน โอ้โหอนุวิทย์เขาปล่อยถี่มากเหมือนกันนะครับเนี่ยเวล140หรือเปล่าไม่ชัวร์นะผมเดี๋ยวขอไปดูหลังตานี้จบแล้วกันนะครับ โอเคเรียบร้อยครับชนะไป สบายๆครับผมไม่เท่าไหร่ครับทีมนี้ ชิวๆ easy easy อยู่ครับผม ป๊าบประเดิมด้วยทีมแรกก่อนเลยไหนดูซิอนุบิสนะครับโอ้ใส่เกียร์ธรรมดามากแต่ใส่ลด cooldown Ranger ด้วยเกียร์ช่องสุดท้ายกับ2จุดนะครับผมก็ประมาณผมครับแต่ว่าลดแล่นน้อยนะครับผมก็เลยมีปัญหาในการเรียกนิดนึงนะครับผมโอเคทีมถัดมากันทีมนี้รู้สึกว่าจำได้ว่าดุนะครับผมไม่สู้ดีกว่า ขอผ่านก่อนดีกว่าครับผมเพราะว่าธาตุมืดเยอะครับทีมผมน่าจะสู้ไม่ไหวสำหรับธาตุมืดเยอะแบบเมื่อสักครู่อ้าวเอาตัวโพไซดอนมาทีมตั้งรับตัดแร่2ตัว3ตัวโอเค2ตัวครับผมเพิ่มแร่1,000หน่วย3ตัวมาลองกันดีกว่าดูซิจะได้สักกี่น้ำกันมาครับผม ลุยกัน มาปาปาปาบไหนดูซิโอ้โห2 combo โคราโบเลยนะครับผมมา ปั๊บมีเยลลี่เหรอ มีเยลลี่เหรอต้องรีบฆ่าหน่อยนะครับผมมีเยลลี่ฝั่งผมค่อนข้างที่จะแพ้ทางหนักมากครับสำหรับตัวที่ผมใช้ทุกตัวนะครับผมโอ้โหแป๊บๆโดนลำนำไปแล้วนะครับผมขนาดใช้ skill ลำนำแค่ที2ทีเองนะครับเนี่ยเมื่อกี้นี้หายไปหลายตัวกันเลยทีเดียว โอเค อนุบิสช่วยหน่อยเร็วช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยกันอย่าให้อดัมทำผลงานคนเดียวครับอนุบิสช่วยเขาหน่อยเร็ว แบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ buff เยอะๆ buff เยอะๆไม่อัญเชิญลงศพก็ buff เยอะๆหน่อยจะได้มีทางด้านของฮิวเลือดกองหน้าเยอะๆผมอดัมจะได้ยืนนานๆนั่นเองนะครับผม ลืมบอกไว้ผมข้อดีของตัวอนุบิสอีกอย่างหนึ่งครับการฮิวเลือดนั้นทำให้อดัมในคลิปเมื่อวานนี้ผมน่าจะยืนได้นานมากขึ้นนั่นเองผมก็เลยเห็นว่าอดัมนี่ยืนเป็นกองทัพเลยนั่นเองผมจาก buff heal เลือดของอนุบิสกับตัวทีมผมนั่นเองนะครับผม โอเค ปั๊บเรียบร้อยครับทีมนี้สบายมากชนะได้ยังหมูหมูอยู่ไม่เท่าไหร่นะครับผมโอเคเรียบร้อยไปแตกพ่ายไปครับผม ปั๊บ มาทีมถัดมากันดีกว่าครับอันดับ70แล้วนะครับผมจังหวะนี้โอเคทีมนี้น่าจะพอไหว มาลุยครับผม ปั๊บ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  กินแอปเปิลเข้าไปโอ้มีเจสสิก้าน้ำตัวใหม่ซะด้วย ป้าบทีเดียวคือหายทั้งแผงนะผมเจสสิก้าฝั่งเขาตัวก็บางนะผมตัวใหม่ตัวนี้ damage แรงก็จริงครับแต่ว่าค่อนข้างบางนะผมจากที่ผมได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นะผมใครยังไม่ดูก็ไปย้อนดูกันได้นะผมว่ามันบางจริงอะไรจริงนะผมด้านความถึงนี่ไม่ได้เรื่องเลยครับแต่ก็สมเป็นสายว่องไวครับผมโดนคลิทีเดียวก็คือบินไปเลยนะครับผมถ้าเขาเอามาเป็นตัวชนนะครับผม ไม่ค่อยถึกครับแฝงถึกไม่มีเลยจะดีกว่าผม แบบว่าน่าเกลียดมากครับสำหรับความถึก แทบจะบางเหมือนไทกะเลยก็ว่าได้นะครับผมบางสุดๆไปเลยครับแต่ว่าด้าน damage นี่ยอมรับเลยนะครับผมว่ามันแรงจริงๆโอ้ตัวเหนือติดแล้วนะครับผมลืมไปครับเขาใช้เจสสิก้าน้ำด้วยเอาแล้วไงลำบากแล้ว ค่าเจสนะเขาไม่ตายครับเจสแสงเขาก็ไม่ตายนะครับผมจังหวะนี้โอ้ผมโดนเป่าจะจุยเรียบแผงเลยเมื่อกี้นี้โอ้โหแรงสมชื่อจริงๆป๊าบนี่แน่ combo meteor จรวดไป สวย เอาเรียกกองทัพมาเสริมเร็วเข้าโอ้โหลงศพเพียบเลยแต่ว่าเขาหายหมดทั้งกองนะผมเมื่อสักครู่นี้เจอ combo item ผมเข้าไปเกลี้ยง combo ตัวหนืดเลยถูกกำจัดออกนั่นเองนะครับผมที่ผมเก็บจรวดไว้ก็รอไว้โอกาสแบบนี้นั่นเองครับที่จะใช้นะครับผมไม่ใช่สุ่ม4สุ่ม5นะครับเอาไว้แบบว่าฉุกเฉินจริงๆถึงต้องใช้นั่นเองนะครับผม โอเคเรียบร้อยไป ปั๊บชนะครับผมพลิกกลับมาได้ด้วย item combo นั่นเองนะครับผม โอ้โหบุดหวิดครับทีมนี้ดุจริงๆเดี๋ยวไปดูเกียร์เขาสักนิดนึงครับผมคิดว่าน่าจะใส่ดาบน้ำให้เจสน้ำนะครับผมดาบน้ำ2เล่มแล้วก็ไม่ใส่ให้เจสใส่ให้บาร็อกโอเคแบบนี้ก็ไม่ค่อยต่างกันครับ damage หนักพอกันนะครับผมอ่ะทีมถัดมาดีกว่าทีมนี้ 1,400 โอ้ ว้าวถอยดีกว่า ไม่น่าไหวนะของทีมเมื่อสักครู่ ตัวเนิร์ดเหรอตัวเนิร์ด4ตัว เอาแล้วไงตัวเนิร์ด4ตัว โอ้โห เกมม่วงน่าจะใส่ดาบน้ำนะครับผมผ่านดีกว่าครับเป็นการตัดสินใจที่ลำบากสักนิดนึงนะครับผม ทีมนี้ตัวเนิร์ด 3-4 ตัวเอาโอเคลองดูครับผมมา บาร็อกเขายังไม่ max นะครับผมน่าจะยังพอไหวอยู่มาดูกันครับ ป๊าบไหนดูซิบาร็อกเขาน่าจะใส่เกียร์ดาบน้ำนะครับผมถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับผม โอ้โหเอาตัวของกอบลินสเลเยอร์มาเป็นตัวชนซะด้วยนะครับผม ปะ ไม่ค่อยเห็นนานแล้วนะผมสำหรับกอบลินสเลเยอร์ผู้ถูกลืมนะครับผมออกมาครบ1ปีแล้วดูซิใช้งานเป็นยังไงบ้างจากฝั่งตรงข้ามนะครับผม โอ้ก็ยังยืนนั้นได้อยู่นะครับผมกอบลินสเลเยอร์แต่ว่าก็น่าจะตายไปบางตัวแล้วนะครับผมเพราะว่าเขาน่าจะปล่อยมามากกว่า1ตัวแล้วครับแต่ว่าเหลือแค่ตัวเดียว โอเคคลิรัวๆไปครับผมดูซิกอบลินจะยืนได้นานแค่ไหนกันเชียร์เจอคลิรัวๆเข้าไป โอ้ยังยืนได้โอ้สุดยอด โอ้กอบลินยังยืนได้แล้วผมสมกับที่มีสร้างเกราะเลือดกับ buff heal เลือดตัวเองนะครับผมโอ้สมแล้วครับ ยืนได้นานด้วยโอ้ใช้ได้ใช้ได้เอาตายไปแล้ว1นะครับผมไม่ติดความสามารถ hyper ซะด้วย ความสามารถ hyper ไม่ติดเฉยนะครับผมสำหรับดื้อด้าน9วินะครับผมเอ๊ะไม่ใช่สิดื้อด้าน7วินะครับผมโอเคดื้อด้าน7วิครับไม่ใช่9วิผมพูดผิดนะครับ จำสับสนนะครับผมเพราะว่ามันปรับจาก5วิเป็น7วินะครับแต่ว่าข้อความมันไม่ได้เปลี่ยนนั่นเองครับผมก็เลยบางทีชอบพูดเป็น9วิเหมือนกันนะครับโอเคแต่ว่าใช้ได้ดีอยู่ครับแต่ว่าความสามารถดื้อด้านเหมือนจะไม่ค่อยติดยังไงอ๋อติดแล้วนะครับผมซ้อนกับตัวลงศพมัมมี่อยู่ครับโอเคก็ยังได้อยู่ไม่แย่ครับไม่แย่ถ้ายังติดบ่อยๆอยู่ก็ใช้งานได้ดีอยู่พอสมควรครับสำหรับตัวของซับลินสเลเยอร์ครับใครขาดตัวชนก็นำกลับมาใช้ใหม่ได้อยู่นะครับผมปีหนึ่งแล้วก็ยังคงถึกเหมือนเดิมนะครับผม โอเคน่าจะไม่มีปัญหาครับทีมนี้ ชนะได้แน่นอนครับง่ายกว่าทีมเมื่อกี้อีกนะครับผมน่าจะดาบน้ำไม่เยอะหรือว่าไม่มีเลยนะครับผมจากท่าทางแล้วนะครับ โอเคดื้อด้านเหนือหน้าป้อมไปเราก็ขี้ใส่ป้อมไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับการคลิป้อมนะครับผมแล้วก็เลื่อนรถแล้วก็ป้อมแตกเรียบร้อยไปพอดื้อด้านหมดก็ไม่มีตัวรับ damage แล้วนั่นเอง ป๊าบไหนดูเกียร์เขาสักหน่อยนะผมอยากรู้โอเคไม่มีดาบน้ำเลยเน้นปล่อยตัวไวอย่างเดียวนะครับผมก็ใช้ได้ครับพอใช้ได้แต่ว่ายังสู้ตัวที่มีดาบน้ำไม่ได้นั่นเองนะครับผม โอ้ทีมนี้อนูบิสแม็กด้วยแล้วก็ไม่ได้ตีบวกศักยภาพเลยเหรอ ยังไงดีตัวเนิร์ด1 2ตัว3ตัวเอ๊ะตัวรอนนี่ความสามารถให้เปิดอะไรนะครับผมจำไม่ได้เดี๋ยวขอออกไปดูตัวรอนสักนิดนึงนะครับผมขอเวลาสักครู่นึงนะครับอยากจะรู้ผมจำความสามารถรอนไม่ได้นะผมน่าจะเป็นความสามารถปกตินะครับรอนนี่ออกมาเดือนมกราคมอยู่นี่นะครับอ๋อฟื้นพลังนะครับผมโอเคฟื้นพลังก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ถ้าแบบนี้ทีมนี้เราก็น่าจะพอสู้ได้ละมั้ง ผมกลัวตรงนาฬิกาปู่นี่ครับที่มันถึกมากๆเอายังไงดี นาฬิกาปู่จะไม่ได้ตีบวกเลยตัวเนิร์ดทั้งหมด3ตัว เอาวะลองดูครับผมมาลองดูครับตาสุดท้ายก่อนที่จะไปซื้อขนรุ้งเพิ่มนะครับผมมาครับ ตัดสินใจยากจริงครับผมไม่รู้ว่าเขาใส่ดาบน้ำมาหรือเปล่าแต่เขาไม่ตีบวกเลยผมก็เลยแบบว่ายังมีความกล้าที่จะลองต่อกรดูนะครับผมแต่ว่าหน้าทางน่าจะยากครับโอ้โหนาฬิกาปู่กับตัวของบาวอนุบิสวิ่งมาอย่างไวเลยจาก buff skill มันนะครับผมโอ้โห โอ้ดาบน้ำแน่นอนครับแบบนี้เอาละ stun หน่อยต้องเรียกโคนี่สล็อตมาแบกแล้วนะครับผมตัวหนืดเขาเริ่มติดแล้วนะครับโอ้โหติดเร็วมากครับผม น่าจะปล่อยอนุบิสกับตัวของนาฬิกาปู่นี่ใช้ cooldown ranger น้อยมากๆนะครับถึงปล่อยได้เร็วขนาดนี้เกียร์น่าจะดีนี่ครับโอ้โหร่าง max นะครับผมนี่เป็นการทดสอบร่าง max ฝ่ายตรงข้ามมาในตัวเลยแล้วกันครับผมโอ้โหอันเชิญลงศพรัวๆแล้วก็ถึกขึ้นพอสมควรด้วยครับคริรัวๆยังไม่แตกนะครับผม โอ้ใช้ได้ใช้ได้แบบนี้ปั้น max ผมให้9ดาวเลยแล้วกันนะครับผมเมื่อวานนี้เร็ว140นี่ เหลือ 8 ดาวใช่ไหมครับผมน่าจะเหลือสัก 7.5 ดาวเท่าเดิมนะครับผมแล้วก็ร่าง max ผมให้ 9 ดาวเลยแล้วกันครับจากการที่ผมสู้ด้วยนี้นะครับผมใช้ได้ใช้ได้จากการเชิญรัวๆแบบนี้แล้วก็ปล่อยตัวไวๆแบบนี้ครับสำหรับเดือนนี้ผมให้ 9 ดาวนะครับผมแต่ถ้าผ่านเดือนนี้ไปไม่มี buff ประจำเดือนนี่ผมยังบอกไม่ได้นะครับว่ายังคงจะให้ 9 ดาวหรือเปล่าอาจจะ drop ลงมาเหลือ 8.5 หรือ 8 ดาวนะครับผมอ่ะก็ต้องรอดูกันต่อไปครับแต่เดือนนี้ผมให้ 9 ดาวแล้วกันครับสำหรับร่าง Hyper Max นั่นเองนะครับผม โอเคเลยไม่แย่ครับรับ damage ได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมขอไปดูเกียร์เขาสักนิดนึงนะครับขึ้นมาสักหนึ่งเรียบร้อยไหนดูซิเขาใส่เกียร์อะไรโอ้ดาบน้ำซะด้วยโอ้ดาบน้ำเอ็ดเวิร์ดแสงด้วยนะผมแต่ว่าผมชนะมาได้โอเคเลยโอ้โหสุดยอดสุดยอดสมกับที่เป็นทีมที่ผมจัดอย่างสมดุลนานนั่นเองนะครับผมมาครับโอ้ทีมนี้มีตัวบินนะผมไม่ค่อยอยากตีทีมมีตัวบินเลยเพราะว่าขี้เกียจเปลี่ยนทีมนะครับผม ทีมนี้เอ็ดเวิร์ดแสงไม่ max แล้วก็ไม่ได้ตีบวกด้วย ตัวอื่นตีบวกเยอะ มากๆเพิ่มได้ 1,000 หน่วย 3 ตัวหยุดเวลาวิ1ตัวตัดแร่2ตัวลองดูครับผมมาทีมนี้ก็ได้ครับเห็นเอ็ดเวิร์ดแสงเอาโอเคซื้อขนรุ้งก่อนนะครับผมเอาเท่าไหร่ดีตอนนี้ขึ้นมาสหนึ่งได้แล้วเหลือเวลาอยู่อีก20 นาทีเลยเหรออ่ะ10 ขนก็ได้ครับผมมาลุยกันเลยดีกว่าไม่ต้องเกรงกลัวนะครับผมเพราะว่าเหลือ20 นาทีนี่ผมว่าน่าจะโดนตีร่วงได้นะครับผมฉะนั้นต้องขึ้นไปสูงอีกหน่อยนึงนะครับรักษาตำแหน่งเอาไว้เดี๋ยวจะตกมาสหนึ่งเอานะครับผมยอมเสียบี้เพิ่มอีก5บี้เอาขนรุ้งเพิ่มอีก2ชิ้นก็ยังดีผมได้อีก1ตาครับถือว่าคุ้มค่ากว่าซื้อ5บี้2ทีแล้วกันนะครับผม ตัดสินใจแบบว่ารวดเดียวเหมาจ่ายนะครับโอเคทีมนี้ดุนะครับเนี่ยโอ้โหบาวร็อกดุมากใช้ skill รัวๆเลยกองหลังผมนี่ยืนไม่อยู่นะครับผมเอาละฮิมาวาริ ลำนำฝั่งผมรัวๆเลยสงสัยต้องพัดออกแล้วนะครับผมโอเคเขากดอมตะพอดีนะครับจังหวะนี้มาโกดแช่ไปเลย Meteor โอ้โหผมไม่มีจรวด combo ครับรีบกดทางด้านของพายุเกินไปหน่อยแล้วก็ฝั่งผมไม่ได้กองกันเป็นกองทัพครับน่าจะไม่ไหวครับผม ตัวของชินจังเขา damage หนักมากครับดูนะครับผมชินจังฝั่งเขาโอ้โห cri ฝั่งผมรัวๆครับทำอะไรไม่ได้เรียบร้อยครับผม GG ครับผม เขาปล่อยตัวเร็วมากครับสู้ไม่ได้ทีมนี้ โอเคยอมแพ้ไป หวังว่าจะยังไม่ตกโอเคยังไม่ตก Master 2นะครับผม โอ้โหเกียร์ธรรมดามากนะครับแต่ว่าทำไมดุจังเลย ไหนดูซิเกียร์อะไรบ้างเนี่ย ปกติธรรมดามากแค่รถแร่เยอะแล้วก็เอ็ดเวิร์ดแสงใส่ดาบน้ำแค่นั้นเองเหรอ ทำไม อ๋อ ผมเข้าใจแล้วครับผม เกียร์ไอติมกอบลินสเลเยอร์นั่นเองนะครับผมบวกกับ reset skill จากเอลซ่าครับ มีผลมากครับผม เขาใส่เกียร์ไอติมถึง 3 ชิ้นด้วยกัน แล้วก็ฮิมาวารินี่น่าจะเป็นตัวใบสำคัญครับที่ทีมผมแพ้นะครับผมเพราะว่าลำนำติดกันรัวๆเลย ตอนนี้ทีมผมนี่แพ้ลำนำอย่างมากนะผมเจอตัวหมีเยลลี่เยอะๆก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ เจอฮิมาวาริเดี๋ยวนี้ก็ไม่ไหวครับเพราะว่าตัวของอดัมนี่โดนลำนำติดง่ายมากครับเพราะว่าเป็นธาตุแพ้ทางนั่นเองนะครับผมบวกกับตัวเอลซ่าด้วยครับโอ้โหลำนำติดหมูมากครับธาตุไม้2ตัวนี้ โอเคไม่เป็นไรครับทีมถัดมาดีกว่าหาสักทีมที่เราจะตีไหว โอ้ทีมนี้โหดครับผมไม่ไหวเกือบไปเกือบไป ทีมนี้โอเคมาลองดูครับทีมนี้ก็ได้ครับผมตัวไม่ max เยอะน่าจะพอไหวหรือเปล่ามาครับลุยกันดีกว่าปั๊บปั๊บปั๊บจริงจังอีกแล้วนะครับผมโหฮอตฮิตจริงๆออกมาเป็นปีแล้วก็ยังคงใช้งานได้ดีครับหมีเยลลี่อีกแล้วนะครับผมฆ่าหมีเยลลี่ก่อนเลยโอ้โหตัวประเด็นปัญหาที่ทำให้ทีมผมแพ้ได้เลยนะครับผมโอเคหมีเยลลี่โดน stun ไปแล้วนะครับผมตัวกองหน้าก็แตกพ่ายไปหมดแล้วครับสำหรับหมีเยลลี่ โอเคโพไซดอนครับฝากด้วยนะครับผมในการฆ่าหมีเยลลี่ต้องฝากเจ้าแล้วล่ะที่จะตีกองหลังได้กองหน้าเดี๋ยวพึ่งตัวเอ็ดเวิร์ดแสงกับเต๋าเรนทางครีเอาแล้วกันนะครับผม โอเคไหวหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยรัวๆเลยคลีหน่อยคลีหน่อยเฮ้ยโพไซดอนหายไปไหนหมดเนี่ยโอเคยังเห็นอยู่บ้างนะครับโอเคโอเคโอ้โหใช้รัวๆเลยผมบ่นปุ๊บไม่ได้เลยนะผมโพไซดอนบอกไม่ต้องบ่นเดี๋ยวจัดการเองอ่ะโอ้โหใช้รัวๆครับผมใช้รัวๆครับโพไซดอนสุดยอด เรียบร้อยครับผมเขาต้องบังคับพัดออกนะครับหมีเยลลี่ตายเกลี้ยงนะครับผมกดอมตะไปก่อนเพื่อความไม่ประมาทนะครับผม โอเคดันออกมา ดันออกมานะครับผมดันออกมาดันออกมา stun กันรัวๆนะครับผมโอ้โหความแตกต่างระหว่างเวล140กับ240 max ของตัวบราวมัมมี่หรือว่าบราวอนุบิสนะผมบอกเลยต่างกันเยอะครับผมโอ้ความเก่งกาจนี่คนละเรื่องนะครับผมถ้าปั้น max ได้นี่ก็เรียกได้ว่าใช้งานได้ดีมากเลยนะครับผมให้ถึง9ดาวเลยครับสำหรับตัวผมนี่9ดาวให้ยากนะครับผมถ้าไม่ใช่ Ranger ระดับดุจริงๆนี่ผมก็ไม่ให้ถึง10ดาวหรอกนะครับผม มาทีมถัดมาดีกว่าทีมนี้ไม่เอานะผมน่าจะดุ คัดทีมสักหน่อยละกันนะครับผมเพราะอยู่ Master 1แล้วตีมั่วซั่วไม่ไหว โอเคบวกเยอะไม่สู้ครับ โอเคยังมีทีมใช้บอสจระเข้กันอยู่เลยทีมนี้ ตัดแร่1 2 3 4ตัวเพิ่มแร่1ตัวเหรอ โอเคครับผมลองดูกันครับโอ้แต่เขาคะแนนเยอะนะครับเนี่ยน่าจะใส่เกียร์ค่อนข้างที่จะโหดนะครับผมไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่าแต่ต้องลองดูสักตั้งหนึ่งแล้วกันครับผมมา ลองดูกันครับลองดูกันปาอดัมเขาวิ่งมาแล้ว stun ไหมโอ้โห stun ทั้งแผงอีกแล้วโอ้ stun เขาออกเร็วกว่าฝั่งผมนะครับผมโอ้ my god เอาแล้วไงแล้วก็อดัมฝั่งเขานี่ความสามารถ hyper ติดด้วยครับเพราะเขาใช้ร่าง hyper นะผมความสามารถ hyper นี่น่าจะทำให้สายว่องไวเป็นอัมพาตนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตั้ง skill หายไปนั่นเอง โอ้เอาแล้วไง โอ้โห สู้ยากครับโดนเขาคลิกองหน้ารัวๆเลยอดัมยืนไม่อยู่นะครับผมจังหวะนี้ พัดเลยแล้วกันครับเรียกจรวดมาเสริมแล้วนะครับผม กดมาตามไหมยังไม่กดอีกเหรอโอ้อดทนอดทนเก่งจริงๆนี่เนี่ย Meteor ตอนเนี้ยไม่ทันนะครับผมเขาไม่ทันนะเพราะว่าเขาติดอมตะด้วยเมื่อสักครู่นี้ GG ครับผมโอ้โหไม่ไหวครับต้องคัดทีมดีกว่านี้นิดนึงนะครับผมไม่ไหวครับไม่ไหวครับไม่ไหว ไหนดูซิ ใส่เกียร์อะไรเนี่ยโอ้โหดาบน้ำเกียร์วิ่งด้วยโอเคตามสบายเลยครับผม <laughs> ตามสบายเลยครับสู้ไม่ไหวอยู่แล้วถ้าใส่เกียร์แบบนี้โอเค คัดหนักสักนิดนึงนะครับผมขอคัดทีมสักครู่หนึ่งนะครับ มาครับผมทีมนี้ก็ได้นะครับคิดว่าสู้ไหวครับผมทีมนี้คู่ปรับกันมาอย่างยาวนานนะครับสำหรับทีมผมนะครับผมเจอกันเท่าไหร่ก็ตีกันประจำนะครับผมนะเมื่อก่อนเขาใช้ตัวบินเยอะครับตัวนี้ถ้าใครดูซีรีส์ PVP มาราธอนผมบ่อยก็จะเห็นคนนี้บ่อยนะครับผมที่ผมตีแล้วก็โดนเขาตีนั่นเองนะครับผม คู่ปรับตลอดกาลครับตีกันประจำครับเจอหน้ากันก็ตีกันเสมอนะครับผมไม่ค่อยสนใจกันอยู่แล้วครับต่างคนต่างตี ไปลุยทีมนี้ ขึ้นมาได้ยังไงหรือว่าโหดจริงไหนลองเชิงหน่อยเซ เหมือนเขาจะปรับเปลี่ยนทีมเพิ่มอีกนะครับผมรู้สึกจะไม่เหมือนเดิมครับ ผมจำไม่ได้ครับว่าอะไรเปลี่ยนไปอ๋อเจสน้ำเปลี่ยนนะครับผมเขาใส่เจสน้ำมาแต่ไม่รู้เอาตัวอะไรออกครับผมจำทีมเขาไม่ได้นะครับผม แต่ไม่เท่าไหร่ครับ ใส่ไหวพริบเยอะก็จะเสร็จโพไซดอนผมเท่านั้นเองนะผมว่าโพไซดอนนี่เจาะสายไหวพริบเป็นหลักเลยครับผมเหมือนที่เอ็ดเวิร์ดแสงเจาะสายพลังนั่นเองนะครับผมเรียบร้อยครับแตกพ่ายกันไป โอเคครับผมโอ้ทีมถัดมากันดีกว่า โอ้โหตัวบินเพียบเลยต้องคัดทีมสักครู่หนึ่งนะครับผมจังหวะแบบนี้โอเคครับผมมาลองทีมนี้กันดีกว่านะครับเพราะว่า คัดทีมมานานมากครับผมโอ้โหแทบจะหาทีมตีไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเอ็ดเวิร์ดแสง max นี่ทุกทีมนะผมแล้วก็ตีบวกเยอะมากทุกทีมครับอาจจะสู้ลำบากนิดนึงแต่ว่าทีมนี้ผมก็กลัวจะสู้ไม่ไหวนะครับผมเพราะว่าตัดแร่4ตัวเลยแล้วก็มีเอ็ดเวิร์ดแสง max ที่ตีบวกนิดหน่อย combo ตัดแร่เพิ่มแร่นั่นเองนะผมลองดูแล้วกันครับผมมาลองดูครับตัดสินใจตีแล้วนะครับผมมาครับผมมา ลุยกันดีกว่า combo เพิ่มแร่ 1,000 หน่วยจากเซตโทวะนะครับผมมาครับผมมา ทักตั้งครับทักตั้ง โอ้โหเขาเรียกตัวไวจัดๆแป๊บเดียวมาคือเต็มถนนเลยนะครับผม โอ้โหโอ้โห โอ้โหเจม่วงแม่นด้วยเอาแล้วไงเอาแล้วไง หยาบและเริ่มหยาบกร้านแล้วนะครับผมจังหวะนี้โอเคเฮ้ยโอ้โหโอ้โห damage สุดจัด ฝั่งผมนี่คืออมตะไม่ได้เลยครับโดนเอ็ดเวิร์ดแสงรัวๆพัดก่อนเลยแล้วกันนะผม มาบแช่ไป เมเทโอโอ้โหดีนะยังไม่ทันกดแต่กดจรวดไปแล้วนี่สิเมเทโอตอนนี้แล้วครับผม เราได้เปรียบไหมโอ้โหผมเดินพันหน่วยรัวๆเลยนะผมเอาละ โอ้พันหน่วยครบโอ้โห แข็งอย่างนี้จะเอาอะไรไปสู้ครับ บอกผมที โอ้โห โอเคยอมแพ้ ผมบอกเลยนะผมว่าทีมนี้ดุจัดๆโอ้โหไม่ไหวครับผม ตกปะเนี่ยยังไม่ตกนะครับผมโอเค โอ้ยเหนื่อย ดาบน้ำไม่น่าล่ะโอ้โหเจมม่วงหมายกอดโอ้โห ยอมใจเขาจริงๆนะครับผมจังหวะนี้โอเคทีมถัดมากันดีกว่าหาสักทีมหนึ่งครับผม โอเคครับผมลองทีมนี้ก็ได้ครับหลังจากจ้องอยู่สักพักหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเพิ่มแร่ 1,000 หน่วย3ตัวนะครับผมแต่ว่าเขามีเจมม่วงผมกลัวเขาใส่ดาบนะเหมือนทีมเมื่อกี้นี้ผมก็เลยแบบว่า กังวลใจครับไม่ค่อยกล้าจะตีเท่าไหร่นะครับผมโอเคลองดูกันครับผมโอ้ทีมพวกนี้ดูจากภายนอกไม่ได้เลยนะครับผมโอ้โหเมื่อกี้เจอเจม่วงทีนี่ช็อกอยู่เหมือนกันครับทีมตั้งรับผมโอ้ my god โอ้โหถ้าเจม่วงจะดุขนาดนั้นนะครับผมอะไรจะแม่นขนาดนั้นนะครับโอ้โห ดาบน้ำนี่ถ้าจะให้ใส่นี่ผมก็คงต้องยกให้บาวร็อกเจม่วงแล้วก็เอ็ดเวิร์ดแสงเท่านั้นแหละครับผมตัวอื่นนี่อาจจะไม่จำเป็นต้องใส่ด้วยซ้ำนะครับโอ้โห ทีมนี้ไม่ต่างกับเมื่อกี้เลยโอ้ my god ชินจังดุมากเอาละไงหยาบคายอีกแล้วหยาบคายอีกแล้ว คอมโบตัดแรกเขายังไม่ทำงานเรายังมีสิทธิ์โต้กลับอยู่นะครับผมอย่าเพิ่งถอดใจไปครับ โอ้แต่เพิ่มได้ 1,000 หน่วยติดรัวๆเลยเอาแล้วไง โอ้ย ชินจังเขาดุมากนะครับผมออก skill รัวๆเลยครับโอ้โห เอาแล้วไงเอาแล้วไงเขามีฮิมาวารินะครับผมลำนำตัวฝั่งผมไปใช้ครับสำหรับเอลซ่าเอาละ ต้องพึ่งโพไซดอนแล้วนะครับผมโพไซดอนนี่ผมจะฆ่าเขาได้หรือเปล่าเนี่ย โพไซดอนผมปล่อยตัวช้านิดนึงด้วยนะครับผมเอาแล้วไง เฮ้ยเอ็ดเวิร์ดแสง นั่นแหละนั่นแหละสวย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  โอ้ทีมผมหายทั้งฝูงเลยครับผมโอ้โห เผลอแป๊บเดียวผมมัวแต่มองตัวที่ปล่อยนะครับผมโอ้โหเรียบร้อยครับแบบนี้ไม่ไหวครับผม ดุมากครับโอ้โห เละตุ้มเป๊ะ โอ้ยอมแพ้ครับผมแบบนี้เรียบครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมคงไม่สู้ต่อแล้วนะกันนะครับเดี๋ยวไปรอลุ้นชมผลเลยดีกว่าผมโอ้โหเกาะปลายมาสหนึ่งมากไม่รู้ว่าจะยืนอยู่ไหวหรือเปล่าผมสำหรับสัปดาห์นี้โหดมากครับแต่ละทีมยอมแพ้เลยจริงๆนะผมไม่น่าจะสู้ไหวครับแต่ละทีมฉะนั้นไปรอลุ้นชมผลกันเลยดีกว่าลุ้นไปพร้อมผมแล้วกันครับผมก็ไม่แน่ใจว่าจะสามารถอยู่มาสหนึ่งจนจบเวลาได้หรือเปล่านะผมเพราะว่าเหลืออีกไม่ถึง10นาทีแล้วนะครับอาจจะโดนลุมตีร่วงก็ได้นะผมไปรอลุ้นชมพร้อมกันละกันเอานะครับผม
A few moments later.
โอเคครับผมมาครับตอนนี้ก็น่าจะ reset เสร็จแล้วนะผมสำหรับลีก PVP นะผมโอ้โหตัวเกมเหลี่ยมหลายทีมากครับตอนแรกผมมาเช็คเที่ยงคืนผมยังไม่รีครับเลื่อนไปตีหนึ่งโอเคตอนแรกก็นึกว่าเที่ยงคืนครึ่งจะรีกลับเสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนครั้งก่อนๆนะครับผมแต่ว่ายังครับโอ้โหก็เลยโอเครอจนถึงตีหนึ่งครับผมพอรอจนถึงตีหนึ่งเท่านั้นแหละครับเลื่อนอีก1ชั่วโมงครับผมโอ้โหรอกันยาวๆไปพอเลื่อนอีก1ชั่วโมงผมไม่รอแล้วนะครับผมก็เลยยาวๆมาครับผมรอเช้าเลยนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับน่าจะ reset ลีกเรียบร้อยแล้วนะผมไม่น่าเกินไปกว่านี้แล้วนะครับโอเคครับผมโอ้ยเกือบตกครับมาสหนึ่งอยู่ครับผม220 ruby ครับโอ้โหรอบนี้น่าจะมีคนมาตีช่วงสุดท้ายผมคะแนนร่วงลงมานะครับน่าจะมีคนมาตีประมาณ 1-2 คนแต่ยังไม่ตก master 1นะครับผม โอ้โหรอดตัวไปครับสัปดาห์นี้โอ้โหแบบว่าเจอทีมเก่งเกินไปผมก็เลยสู้ไม่ไหวแพ้กันรัวๆเลยนะผมในช่วงท้ายๆของการ PVP นะครับผมแต่ว่าได้รับ220 ruby ไปก็ถือว่าคุ้มครับผมเพราะว่าเสียแค่10 ruby ในการซื้อขนรุ้งนั่นเองนะครับผมก็รับกันไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มา PVP มาราธอนกันประมาณนี้นะครับผมหวังว่าจะสนุกแล้วก็ชอบกันนะผมแล้วก็ได้รีวิวตัว Max ด้วยนะผมสำหรับตัวของบราวอียิปต์หรือว่าบราวอนูบิสนั่นเองครับผมจากฝั่งตรงข้ามนะว่ามันถึกแล้วก็ใช้งานได้ดีแค่ไหนผมสำหรับร่าง Max นะครับผม เรียกได้ว่าโอเคมากครับให้ถึง9ดาวกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย